โอ้ทางนี้ค่อนข้างจะชันอันตรายนะ
พอเพียงพอใจ ไปเต๊อะไปแอ่ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพอเพียงพอใจไปเตอร์ไปแอ่ว โดย episode นี้นะครับจะเป็นการแนะนำเส้นทาง รีวิวเส้นทางขึ้นพระธาตุดอยงุ้มนะครับที่ตั้งอยู่อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนนะครับ แต่เรามา ทางเส้นทางอำเภอสันกำแพงนะครับทางขึ้นจะอยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เข้ามาทางสนามกอล์ฟอันพายกอล์ฟนะครับ ก็ตรงนี้แยกเลี้ยวซ้ายไปนะครับจะมีป้ายบอกว่าพระธาตุดอยงุ้มนะครับ สักพักนะครับก็จะมีป้ายบอกตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานมา ก็จะผ่านสวนลำไยของชาวบ้านก่อนนะครับ จะมีป้ายบอกชัดเจนว่าพระธาตุดอยงุ้มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันครับ
อ๋อโอเคครับ กำหลงกำหลงทางแล้ว ดอยงุ้ม ครับ โอเคมาถึงแล้วครับดอยงุ้มอ่าขึ้นเลยครับ
ก็เริ่มจากที่ตรงสำนักสงฆ์ดอยงุ้มนะครับ ระยะทางจากตรงนี้ไปถึงข้างบนก็ประมาณ ห้า กิโลเมตรครับ
ทางขึ้นพระธาตุดอยงุ้มนะครับ ตั้งอยู่อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนครับ ไปเราไปกันครับเส้นทางนะครับถ้าฝนตกนี่อาจจะลื่นหน่อยนะครับหน้าฝนนี่น่าจะขึ้นไม่ได้ อยู่แล้วลำบาก นี่ก็ เข้าเดือนพฤศจิกายนแล้วเริ่มหนาวแล้วก็ลองเส้นทางดูครับ ทางขึ้นพระธาตุดอยงุ้มนะครับ เส้นทางกันนะครับวันนี้ผมก็มากับอาจารย์ปีนะครับ อ๋อ แกก็เคยมาหนึ่งรอบละก็อาสาพาพาเที่ยวนะครับ มาดูวิวดูวิว จะมีถึงว่าหักศอกตรงที่หนึ่งเขาบอก อันนี้ไม่อาจจะต้องที่หน่อย จุดดูวิวเหรอครับ ครับ
ได้ใช้ยางแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
ได้ใช้ยางวิบากแล้วใช่ไหม เมื่อกี้ลื่นไหม
<laughs> ใช่ แต่โอเคพี่ไม่ไม่ลื่นเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เข้ามาไม่ไม่ไม่ลื่นเท่าไหร่
แต่ถ้ายางเดิมนี่โง่
ยางเดิมน่าจะลื่นอยู่ครับใช่
ใส่ลื่นไหม
ใช่หน้าฝนนี่น่าจะ
สนุก
ลำบาก
อ่ะมันจะเป็นทางปูนอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปอีก station หนึ่ง
ครับ
แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะแบบ
อ๋อ
อย่างนี้
ครับ
สามที
อ่า
อ่า
เป็นทางดินใช่ไหมครับ
อ่าแล้วมันจะไปถึงอีก station หนึ่งก็จะอยู่ตรงนั้นอาจจะนำก็ได้
อ๋อ
จะนำหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับพี่พี่อาจารย์อาจารย์ติดนำเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เร็วไปหน่อย
<laughs> เอาไปไปเลยครับผมว่าผมก็ตามดีกว่าครับจะได้ดูดูอาจารย์ติดด้วย อันนี้ก็จุดที่เอ่ออีกที่หนึ่งที่พักชมวิวป่ะ อ่าตรงนี้นี่สามารถเดินเที่ยวขึ้นมาได้นะเดี๋ยวผมว่างๆผมจะเดินขึ้นมาเที่ยวนะครับวันนี้เอาอาศัยพาเจ้า CB500X นะครับ พาขึ้นมาก่อนนะครับ โอ้ดูวิวข้างล่าง ก็เดี๋ยว วันว่างสักหนึ่งวันนะครับน่าจะเดินขึ้นมาทางเดินเที่ยวก็อีกทางนึงนะครับขึ้นทางอ่าอ่างเก็บน้ำแม่ลานนะครับทางเดินเที่ยว ไว้วันเหมาะเจาะนะชวนสมาชิก มาเดินด้วยกัน ทางเป็นแบบนี้ครับก็ หน้าฝนนี่ผมว่าอันตรายนะ อยู่กวางโอ้น่าจะมีกวางแล้ว อ่ะคุณละสเต็ปเอ อันนี้เขา กำลังจะทำทางกันด้วยนะฮะ อ๋อ ห้วยช้างตาย สเต็ปอีกสเต็ปหนึ่ง ห้วยผาลาด อีกหนึ่งกิโลเมตร ว้าว ตรงนี้หน้าฝนน่าจะลำบาก รถขึ้นมา ห้วยผาหมวก ใช้เสียงแตรด้วยจ้า
อันนี้ช่วงสุดท้ายแล้ว อันนี้จะอาจจะยากหน่อย
ได้ได้ครับ
เออ
ไปได้อยู่เนาะ
เออ
ค่อยๆไปครับ
ไม่ต้องถึงกับเกียร์หนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้เกียร์สองนะ
เกียร์สองได้พี่ อ่าตามอาจารย์ทิพย์ไปครับ แกเคยมาหนึ่งรอบแล้วแต่แกรถแกเก็บรถวิบากสบาย เป็น C เลยนะ CRF สามร้อยป่ะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางโค้งอันตรายนะครับอ้าว เราเอาใจช่วยพอเพียงพอใจไปเติมไปแอลหน่อยครับ กดไลค์กดแชร์ กระทืบไลค์หน่อยครับ นี่ทางขึ้นนี่ไงที่บอกเป็นแบบ เขาเดินเที่ยวมา ทาง อะไรเลิกแล้ว ปั่นจักรยานขึ้นมาต้องเสือภูเขามามันนะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงช่วงโค้งหักศอกนะครับ หักศอกรูปตัว S ก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังขึ้นไปนะครับ
โอ้ตรงนี้ทางจะ มันจะเป็นโค้งแบบตัวเอสโค้งชัน โอ้โหชันเลยสุดยอด นี่ทางจะลื่นแล้วครับเนี่ยถ้าใครเอามอเตอร์ไซค์มา ทางยางแบบไม่มีดอกอันตราย ก็คือตอนนี้กำลังจะสร้างทางอยู่นะครับ ตรงนี้ที่ อาจารย์ที่บอกนะครับ ทางเป็นทางดินแล้ว มันมันก็จะถ้าฝนตกเนี่ยอันตรายครับจะขึ้นมาไม่ได้ลำบาก มันจะลื่นนะฮะอย่างเงี้ย ถ้าใครเอารถแบบ ดอกยางไม่ดีมาก็จะลื่นนิดหนึ่ง โอเคอาจจะเป็นทางแบบวิบากแล้วครับพวกเรา <laughs> นี่
ช่วงสุดท้ายก่อนจะถึงพระธาตุนะครับ ก็เป็นทางดินลูกรังนะครับ
อืมทางค่อนข้างจะมาหินก็ค่อนข้างจะลื่น ว้าว ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ พระธาตุดอยงุ้ม โอ้ สวัสดีครับ นี้เราอยู่ที่พระธาตุดอยงุ้ม ครับ ตรงนั้นครับอ๋อข้างในครับ ทางเดินเข้าไป ตั้งอยู่อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน อันนี้
แต่ทางขึ้นยังเป็นเชียงใหม่นะ
ทางขึ้นเชียงใหม่ใช่ครับ ทางขึ้นเข้ามาทางสันกำแพง เลี้ยวมาจะไป อ่าเข้ามาทางสนามอันพายกอล์ฟนะครับ อันนี้ก็ รูปปั้นของครูบาศรีวิชัย ทางก็ถ้าเป็นหน้าฝนนี่อันตรายครับ <laughs> ไม่แนะนำเลย ถ้าไม่ใช่รถวิบากนี่ <laughs> ขนาดไม่ใช่หน้าฝนนี่ยังจะลื่นๆหน่อยนะครับพี่ อ๋อ นี่ครับพระธาตุ ดอยงุ้ม
ที่นี่เป็น
อ๋อมีคนมาถ่าย
เป็น ดำริของท่านแล้วท่านอยากให้เอา
เอา
อัฐิธาตุท่าน
อ๋อ
มาประดิษฐานที่นี่
ตอนตอนนี้ก็ประดิษฐานที่นี่ใช่ไหมครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้องค์จริง
อยู่ที่นี่ใช่ไหม
หลวง หลวงพ่อท่านเอาไปเก็บอยู่จนกว่าจะบูรณะเสร็จ
อืม อ๋อ เดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้
ครูบาศรีวิชัยท่านท่านปวารณาว่าจะมีสามที่ที่จะให้เอาอัฐิธาตุท่านขึ้น นี่เป็นหนึ่งในสาม
อืม
ที่รู้สึกจะดอยตินะฮะ
ดอยติ ที่ที่เราผ่านลูกใหญ่ๆ
อ่า แล้วก็ แล้วก็ที่บ้านเกิดท่านอยู่ที่อำเภอลี้
อำเภอลี้ครับ อืมนี่ที่เขาเดิน
ใช่ใช่ที่รถ
ที่เขาเดินเอ่อเที่ยว
ข้างในจอดแล้วต้องเดินขึ้น
ใช่ใช่เดินขึ้นมาจอดรถข้างล่างเดินขึ้นมา เดี๋ยวเราไป กราบไหว้ ครูบาศรีวิชัยสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> นี่เดินขึ้นมารถจอดข้างล่างนี่ครับหรือว่าเดินเที่ยวมา
เดินครับโอ้โหต่อไปอีกหน่อยก็ถึงแล้ว
อ๋อ <laughs>
อ๋อ
อยู่แล้ว
วันนี้มีเมฆเลย โอ้วิวสวยครับวันนี้
สนามพายนะ สนามกอล์ฟเอาแคร์ นั่นคลับเฮาส์
อืม
กับตัวสนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟนะดอยตรงนี้บังเลย
ตรงนี้ความสูงคือแปดร้อยสามสิบเอ็ด
แปดร้อยสามสิบเอ็ดเมตร
เหนือระดับน้ำทะเล
ทะเล
จากพื้นราบเชียงใหม่นี่คือสามร้อยเมตรนะ
สามร้อยเมตรแล้วนะพี่
แต่ว่าเราขึ้นมาห้าร้อยเมตร
มาอีกห้าร้อยเมตร อันนี้มีเมฆก็วันนี้ ตั้งใจว่าจะมานานแล้วครับก็เห็นว่าพอดีมันเป็นหน้าฝนขึ้นไม่ได้ผมก็เลยเออแบบรอรอหมดหมดฝน
อืม
หมดฝนก็เดี๋ยวขึ้นมาโอเคกราบไหว้ อันนี้นะครับพระธาตุ อ่า สถานที่นี้ก็เป็นที่เก็บ อัฐิของครูบาศรีวิชัยนะครับที่ท่านปรณาไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวกราบไหว้กันก่อนครับ
อ๋อลงแล้วครับขาลง
ก็ช่วงนี้ขาลงนะครับเป็นขาลงที่ค่อนข้างที่จะชันนะครับลงแล้ว มันจะเจอช่วงโค้งหักศอกนะครับตรงนี้อันตรายมากครับต้องค่อยๆค่อยๆลงไปนะครับใช้ความระมัดระวังนะครับ
โอ้ทางนี้ค่อนข้างจะชันอันตรายนะ โค้งหักศอก ส่วนนี้น่า ค่อนข้างอันตรายนะ โอ้โห
ก็จบแล้วนะครับสำหรับ
โค้งนี้อันตรายมาก
ทริปนี้นะครับเป็นคลิปแนะนำเส้นทางขึ้นพระธาตุดอยงุ้มนะครับ
โค้งออกโค้ง อันตรายมาก
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ติ๊ดนะครับที่ร่วมทริปในวันนี้นำทางเราขึ้นมานะครับ
ว่า
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ถังน้ำที่เขามาสร้าง
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
ถนนนะครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพอเพียงพอใจไปเต๊อะไปแอ่วด้วยนะครับ